มันจะปุ้มแล้วก็เห็นไหม damage เยอะมากนะครับดูนะปึ้ง skill เนี้ยจะไม่แรงมากนะครับเห็นไหมทุกตัวจะติดตัดเลือด สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม Fairy Tail Forces Unite ผมขอแนะนำร้าน Easycard รับเติมเงินเกมราคาถูกประหยัดกว่าเติมเองรับประกันปลอดภัย 100% สำหรับใครที่สนใจสามารถ add ไลน์หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วไปเป็นอันดับหนึ่งได้เลยแถมยังมี Fairy Pass อีกด้วย เอาละครับวันนี้ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวและแนะนำ trick การเล่นของคลาสใหม่หรือว่าเจ้าเวทผู้ผมไม่ได้ไปรวบรวมสิ่งต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่า stat ตอนนี้เนี่ยผมเท่าไหร่นะครับ M Attack นะครับอยู่ที่ 2,400 ถือว่าน้อยมากๆคือแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยครับคือถ้าเยอะจริงๆก็คือ 4,000 5,000 นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า skill เขาจะแรงขนาดไหนแล้วก็เทคนิคการเล่นเป็นยังไงนะครับอัพอะไรซิลอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อเปลี่ยนคลาสมาจะได้อะไรบ้างนะเมื่อเปลี่ยนคลาสมาก็จะได้ใบเปลี่ยนพลอยนะครับนี่20 อันแล้วก็ใบเปลี่ยน rune ด้วยนะครับขึ้นรูปให้ดูเลยปึ้งนี่ ครับใบเปลี่ยนพลอย20 อันแล้วก็ใบเปลี่ยน rune อีก2อันนั่นเองเปลี่ยนคลาสมาเขาจะแถมกับใบเปลี่ยนคลาสเนาะเมื่อเราเปลี่ยนคลาสปุ๊บเขาก็จะแถมให้นะครับเดี๋ยวจะมาดู skill ของเขากันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเริ่มจากเจ้าอสูรตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ เริ่มจาก skill ภูตเริงระบำก่อนนะครับนี่ ซึ่ง skill นี้นะครับจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติด debuff ลดเกราะเวทนั่นเองหรือว่า MDef นะครับนี่ติดแล้วนะครับจะสุ่มเป้าหมายนะครับสูงสุดได้ถึง6ตัวด้วยกันนะครับเพราะ skill นี้เนี่ยตีได้6ตัวเนาะนี่ ได้รับ MDef เพิ่มขึ้นนะครับ skill ต่อไปนะครับเป็น skill ภาพบุปผาฝันนะครับ skill นี้เนี่ยจะทำให้เป้าหมายติดกัดกร่อนนะครับ ติดกัดกร่อนจะลดเลือดทุก turn นะครับเป็น damage ตายตัวตาม 10% ของ damage เวทของเราตอนนี้ผมก็มี 2,400 ก็คือลดเพทีละ240 240 อะไรประมาณนั้นนะครับ จะโจมตี3เป้าหมายนะครับสำหรับ skill นี้เนาะเดี๋ยวมาดู skill ถัดไปกันดีกว่านะครับเงาจันทรานะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill ทีเด็ดของเจ้าเวทภูตตัวนี้เลยนะครับคือผมจะบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ skill ของเขาเนี่ยอาจจะอ่านแล้วงงๆนะครับเขาจะบอกว่าจะเพิ่มอัตราการลดฟื้นฟูตามจำนวน turn ใช่ไหมซึ่ง turn แรกเนี่ยจะทำให้อัตราการฟื้นฟูเนี่ยลดไปถึง 60% ซึ่งมากที่สุด แล้วจะลดลงมาทีละ 10% ตามลำดับนั่นเองซึ่งก็จะเริ่มจาก 60 50 40 30 ลงไปเรื่อยๆเนาะ skill นี้ก็จะอยู่5 turn นะครับเช่นเดียวกับ skill ภาพบุปผาฝันเลยจะอยู่5 turn เช่นกัน skill ต่อไปนะครับฝันกระจ่าง skill นี้เนี่ยจะสร้าง buff ให้เรานะครับต้านการผนึกนั่นเองแล้วก็ skill นี้เนี่ยสามารถล้าง debuff ฝั่งเราได้ด้วยเนาะ debuff ก็คือพวกลดเกราะลด speed ไม่รวมถึงพวกผนึกอะไรพวกนี้เนาะมันจะล้างไม่ได้นะครับจะต้านได้อย่างเดียวเนาะแล้วก็ skill ถัดไปนะครับภาพฝันโจมตีนะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยเป็น skill damage ที่รุนแรงมากๆ ถ้านั่นแหละครับ ถ้า damage เวทเยอะเนาะ <laughs> จะตีเป็น3ฮิตนะครับ ตามจำนวน buff ที่เขามีนะครับ นี่ สมมติกดตัวนี้มี1 buff ใช่ไหม ตามจำนวน buff ผีเสื้อที่เขามีเนาะ สูงสุดได้ถึง3 buff นั่นเอง อันนี้2 buff จะมีอีก buff นึงก็คือ buff ลดเกราะที่ผมพูดไปตอนแรกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลอง ulti ให้ดูกันนะครับ ซึ่ง ulti เนี่ยจะต้องใช้คู่กับทุก skill นะครับ ซึ่ง debuff เยอะเท่าไหร่ก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ผมใช้ดูก่อนนะครับ ulti เนี่ยมันมีข้อบ่งใช้อยู่ 2 กรณีด้วยกัน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมจะใช้ ulti ในกรณีแรกก่อนนะครับ ซึ่งกรณีแรกเนี่ยจะใช้ ulti ได้ต่อเมื่อมี skill นี้นะครับภาพบุปผาฝันนะครับ skill นี้เนี่ยเมื่อลงไปที่ monster แล้วจะทำให้ติดสถานะถูกไหม ซึ่ง ulti ของเขาเนี่ย ถ้าสถานะไหนมากกว่า จะติด skill เป็นของอันนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ 2 สถานะนั่นเอง สถานะตัดเลือดกับสถานะกัดกร่อนนะครับ ถ้าติดกัดกร่อนมากกว่า สมมติติดกัดกร่อน 3 ตัว ติดตัดเลือด 2 ตัวเงี้ย ก็จะได้ ulti เป็นสถานะกัดกร่อน จะเป็น ulti ที่มีความรุนแรงมากๆ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ ลองดูกันนะครับ มันจะปุ้ม แล้วก็เห็นไหม damage เยอะมากนะครับ คือผม M Attack 2,400 นะ <laughs> คือไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ คือน้อยมาก น้อยมากๆเลยนะครับ คิดดูถ้า M Attack ประมาณ 4,000 เนี่ย 4,000 5,000 เนี่ย 2-3 หมื่นเลยนะครับ คือแรงมาก เดี๋ยวผมขอจบด่านนี้ แล้วก็ไปดู ulti ในข้อบ่งใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นข้อบ่งใช้ของ skill ตัดเลือดนั่นเองว่าจะเกิดเอฟเฟกอะไร debuff อะไรนะครับ คืออันนี้นี่ดีมากๆเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ulti อีกแบบหนึ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ผมก็ต้องติด skill ไว้ให้ก่อนนะครับ นี่ลงไปเลย นี่ก็ป้องกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่า ulti เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขอข้ามไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ulti ให้ดูกันนะครับ สีชมพูนี่คือ skill ตัดเลือดนะครับ นี่ผมจะไม่ใช้ skill กัดกร่อนก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้ใส่ก็ได้ เพราะตอนนี้มีตัดเลือดถึง 4 ตัวแล้ว ถ้าเราใช้กัดกร่อนไปจะโดน 3 ตัวนะครับ skill กัดกร่อนเนี่ยจะโดน 3 ฮิตนะครับ เดี๋ยวผมขอกินไวน์แป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะใช้ให้ดูนะว่า ulti เขาจะเป็นยังไง ถ้าโดนอยู่ในสถานะตัดเลือดมากกว่านะครับ อันนี้กัดกร่อนไม่มีเลยสักตัวถูกไหม ซึ่ง skill แรกเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ ulti เนาะ จะเกี่ยวกับความแรงเฉยๆนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าถ้าตัวไหนไม่ติดสถานะตัดเลือดแบบนี้นะครับ skill ulti จะไม่ใส่ผลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแสดงให้ดูนะครับว่าผมใช้ ulti ใส่ตัวนี้ใช่ไหม มันจะไม่ติดผล buff อันนั้นนะครับ debuff ไม่ใช่ buff debuff <laughs> นะครับ จะไม่ติด debuff อันนั้นนะครับ ดูนะ ป้อง skill เนี้ยจะไม่แรงมากนะครับ เห็นไหม ทุกตัวจะติดตัดเลือดห้าม heal 100% คือจะ heal ไม่ขึ้น heal ไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็จะโดน damage มากขึ้นอีก 15% นะครับ โดน damage เวทมากขึ้นอีก 15% เป็น skill ของพานะ ulti นั่นเอง คือจะดีมากๆ ไม่สามารถ heal ได้ 2 turn นะครับ 2 turn คิดดู heal ไม่ได้ มันแบบตัวฟื้นฟูโดนจับครับ โดนจับไป 2 turn อะ คือแบบ ulti เขาโกงมากนะครับสำหรับ skill นี้ผมชอบมาก skill ตัดเลือดแบบไม่ heal 2 turn เนี่ย คือดีมากๆ อ่ะ แล้วก็จัดไปเลย ก็มีประมาณนี้สำหรับ skill ของเขาเนาะเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูการอัพ stat การดู seal อะไรต่างๆนะครับอ่ะผมขอจบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เราใช้ skill กัดกร่อนไปเลย ซึ่ง combo skill นะครับอ่ะตรงนี้ลืมบอกเลยนะครับ combo skill นะครับเริ่มจากนี่ครับ skill 1ก่อน ให้ติดสถานะนะครับแล้วก็ skill กัดกร่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูข้างล่างแล้วกันนะครับ skill 1ลดเกราะก่อนนะครับแล้วก็กัดกร่อนแล้วก็ตัด heal นะครับ แล้วก็ภาพฝันโจมตีนะครับเอาแบบตัวนั้นให้ตายชัวร์ๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า skill สุดท้ายเนี่ยไอ้ skill เนี่ยไอ้ skill ที่มันยิงออกไป3ลูกอะ ฮิตของมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับการติดสถานะของศัตรูนะครับหรือ monster ตัวนั้นเนาะนี่ตัวนี้ติดไปกี่สถานะติด2สถานะแล้วนะครับกดสถานะที่3ให้เขาด้วยเลยนี่ เอ้าผมไปกดโล่ทำไม นี่ติด2สถานะนะครับจะโดน2ครั้งเมื่อติด3สถานะก็จะโดน3ครั้งนะครับถ้า damage แรงๆเนี่ยฮิตที 12,000 15,000รู้เรื่องนะครับยิ่งกว่าหิมะอีก <laughs> ไม่ต้องเสี่ยงดวงเลยครับโดนเต็มๆเน้นๆนี่นะปั้ง 3,000 3,000 อันนี้คือเบามากเลยนะครับตัวผมอย่างที่บอกนะครับ damage เวทไม่ได้อัด rune อะไรไม่ได้ใส่พลอยก็ไม่ได้ใส่ <laughs> มีแค่อัพ stat มาอย่างเดียวนะครับไม่ได้ทำอะไรเลย ต้องไปลองแบบพวก PVP จริงๆเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับใส่ buff ใส่นู่นใส่นี่โอ้โหผมว่ามันเก่งมากๆอย่าลืมนะครับ skill combo เนาะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีฟื้นฟูก็ใช้ skill ตัดเลือดก่อนแล้วก็กัดกร่อนก็ได้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อตัวเนี้ยตัวข้างๆในแถวอ่ะมันจะมีทั้งหมด2แถวถูกไหมแถวหน้ากับแถวหลังอ่ะเนี่ยมันอยู่ในแถวเดียวกันใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับมันจะเป็น skill passive ของเจ้าผีเสื้อหรือว่า skill passive ของเจ้าภูตเวทภูตตัวนี้นั่นเองเดี๋ยวผมขอกดป้องกันไปก่อนนะครับ เมื่อตัวที่ติดสถานะตายนะครับนี่สมมติตัวนี้ติดสถานะอยู่1รอบใช่ไหม หมดพอดีเลย <laughs> สมมติมันติดสถานะอยู่แล้วกันนะครับเมื่อตายจะส่งสถานะนี้ที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยให้ตัวถัดไปในแถวนะครับ สมมติติดสถานะ3สถานะเลยแบบพอเขาตายพอดีใช่ไหมก็จะส่งให้ตัวต่อไปซึ่งเป็นตัวด้านซ้ายของเขาหรือว่าตัวด้านขวาของเขานั่นเองประมาณนี้นะครับเป็น skill passive นะครับตรงนี้ สามารถเล่นได้ดีมากแล้วซึ่งแบบโอ้โหสถานะเขาติดอยู่5 turn อะคือแบบเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปแล้วกันช่วงนี้เนาะนี่ก็สำหรับการอัพ stat หรือว่า status นะครับนี่การอัพ status นะครับการฟาร์มมอนก็อย่างที่เห็นเลยครับเป็น INT ล้วนนะครับเพราะว่าต้องเน้น damage ฟาร์มมอนนะครับ แล้วก็ stat PVP นะครับผมแนะนำเป็น INT 3 VIT 2หรือว่า INT 4 VIT 1ก็ได้ถ้าใครยังยืนไหวนะ ใครมั่นใจว่าตัวเองยืนไหวก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะลง VIT ไปถึง 3 แล้วก็ INT 2ก็ได้เช่นกันเนาะแต่ผมแนะนำว่าเป็น INT 3 VIT 2ดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็ skill ของพาหนะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าควรอัพอะไรนะครับ นี่การอัพพาหนะก็เป็นโจมตีหมดเลยนะครับอ่ะแล้วก็ skill นะเป็น seal ของพาหนะนั่นเอง ผมแนะนำว่า skill นี้เนี่ยผมใส่เพื่อให้มันติดสถานะ skill 1ชัวร์ๆคือจะทำคลิปนะครับ <laughs> ก็เลยต้องใส่เนาะผมแนะนำเป็นอันนี้นะครับ นี่ เพิ่มจำนวนการติดสถานะของการตัดเลือดอีก 1 คนอีก 1 เป้าหมาย มีโอกาส 10%นะครับ แต่มันค่อนข้างจะติดยากนิดนึงเนาะสามารถเลือกใช้กันได้ อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ skill ถัดไปนะครับ skill นี้เนี่ย มันจะทำให้ skill กัดกร่อนของเราเนี่ย damage แรงขึ้นนะครับแต่สถานะการกัดกร่อนเนี่ยจะกัดกร่อนได้เบาลงนั่นเอง แล้วก็ skill ถัดไปนะที่ผมแนะนำก็คือ skill นี้นะครับฝันกระจ่างเนี่ยจะทำให้ สมาชิกที่ได้รับ buff ของเราเนี่ย buff ที่มันเพิ่ม seal resistance ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองทำให้ตัวเวทอักขระหรือเวทวลาวาทีมเขาเล่นยากขึ้นนั่นเองเนาะก็มีประมาณนี้อย่างที่ผมแนะนำก็ 1 2 3 แล้วก็ ulti นะครับถ้าในข้อบ่งใช้ที่2เนาะถ้าศัตรูติดสถานะตัด heal มากกว่ากัดกร่อน จะโดน damage เพิ่มอีก 15%เป็น damage เวทเนาะจะโดนลดเกราะเวทอีก 15%นะครับโอเคประมาณนี้ <laughs> แล้วก็มีประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะไม่ได้มีอะไรมากซับซ้อน แต่มันจะซับซ้อนตรงที่ ulti แล้วก็ skill การใช้นะครับ แล้วก็มนของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอันนี้นะปึ๊บ ผมจะขึ้นให้ดูเป็นอันนี้เนาะจะทำให้การ heal ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัว heal ของเราเนี่ยจะ heal เราได้แรงขึ้นมันมนฟื้นฟูเนาะ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้โอเค ก็สำหรับวันนี้นะก็มีประมาณนี้เลย ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป หรือว่าติดตามชมได้ในทุกๆคลิปเลยนะครับ เพื่อได้ติดตามข่าวสารทันนั่นเอง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเวทภูตตัวนี้นะครับ คือเก่งไหมผมว่ามันโคตรเก่งเลยครับ เป็น meta DMG ได้เลย เป็น meta สาย damage ได้เลยนะครับ คือมัน ทั้งแรงแล้วก็มี buff แบบเยอะมากๆ ถ้าใคร damage หนาๆสูงๆหน่อยนะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ลองมาเล่นกันได้นะครับ ใครที่เล่นพวกหิมะ พวก คลื่นเสียงอยู่นะครับ ย้ายมาเล่นกันได้นะครับ คือมันเก่งมากๆ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อน โอเค บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบาย บาย